ใครที่รอเวลานี้มันนานมากกับคนที่เป็นหนี้มันนานมาก โดยเฉพาะหนี้บัตรกดเงินสดทั้งหลาย เวลาที่คุณกู้มาแล้วใช้เงินเข้ามาแล้ว คุณก็จ่ายยังไม่จบสักทีเนี่ยนะ คุณมีบัตรกดเงินสดใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนี้อยากจะปิดหนี้เร็วๆเนี่ย อยากจะลดภาระดอกเบี้ยที่คุณจ่ายมาแบบว่าทบต้นแล้วล่ะเนี่ย คุณมาเข้ารับมาตรการใหม่จากธนาคารแห่งประเทศไทยไหม เขาเริ่มให้บริการแล้วนะ เริ่มมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี่เอง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะ จากการธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เขาได้เปิดมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เรื้อรังมานานมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้บัตรกดเงินสดอยู่ คุณสามารถจะปิดหนี้จบหนี้ได้เร็วขึ้นได้แล้วนะ แถมในตัวนี้เนี่ยคุณสามารถจะลดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นได้แบบที่คุณจ่ายมาทบต้นไม่รู้จบไม่รู้หมดสักที ฉะนั้นคนเป็นหนี้ที่เข้าข่ายแบบเรื้อรัง หรือว่าจ่ายมายาวนานมากแล้วเนี่ย ในเรื่องของบัตรกดเงินสดต่างๆ หรือว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลประเภทวงเงินหมุนเวียนนี่แหละ แต่คุณจะต้องไม่เอามานับรวมนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิทัลแบบนี้ รวมถึงบัตรเครดิตก็ไม่เอา แล้วก็หนี้บัตรกดเงินสดของคุณ ก็จะต้องไม่เป็นหนี้เสีย หรือว่ายังไม่เป็น เอ็น พี แอล ด้วยนะ ทีนี้คุณก็ต้องแยกปัญหาหนี้ของคุณให้ได้ก่อน ก็จะแยกให้ไว้สองกลุ่มด้วยกัน คุณอยู่กลุ่มไหน คุณลองดูแล้วกัน กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยหนี้บัตรกดเงินสดที่เพิ่งจะเริ่มที่จะเรื้อรัง ซึ่งก็หมายถึงว่าคนที่จ่ายดอกเบี้ยมามากกว่าเงินต้น นานตั้งแต่สามปี แต่ว่าไม่เกินห้าปี คนพวกนี้นะ คุณอย่ารอให้คุณจ่ายไม่ไหว ในส่วนนี้คุณจะต้องรีบที่จะปิดหนี้โดยด่วน ให้ติดต่อเจ้าหนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนี้เสียไปแล้วเนี่ย ในส่วนนี้ การเจรจากับเจ้าหนี้ หรือว่าจะไปปรับโครงสร้างหนี้ หรือจะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ ก็เลือกได้ ส่วนกลุ่มที่สองกลุ่มนี้เป็นหนี้บัตรกดเงินสดค่อนข้างหนักแล้วล่ะ เรื้อรังมาแบบว่านานมากๆ ก็คือคนที่จ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นนั่นแหละ แต่ว่าจ่ายเกินมาแล้วแบบเกินห้าปีขึ้นไปเนี่ย ในส่วนนี้ให้รีบเลยนะ แล้วต้องให้แยกนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกหนี้ในกลุ่มของสถาบันการเงิน หรือว่าบริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินเนี่ย แล้วคุณมีรายได้น้อยกว่า สองหมื่น บาท คุณก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกหนี้นอนแบงก์แล้วคุณมีรายได้ที่มันน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท คนพวกนี้นะที่มีหนี้ต่างๆ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนนะ แล้วจากนั้นคุณก็ตัดสินใจนั่นแหละว่าจะเข้าร่วมโครงการหรือว่ามาตรการในการปิดหนี้เรื้อรังหรือไม่ ซึ่งวิธีที่เขาจะแก้ให้คุณเนี่ย ก็จะเป็นการเปลี่ยนประเภทสินเชื่อที่คุณมี ให้มาเป็นสินเชื่อที่มันสามารถจะผ่อนชำระแบบรายงวดแทน ในส่วนนี้ก็ให้เวลานะ ให้คุณปิดจบหนี้ได้เร็วก็คือภายใน ห้า ปี แล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้เยอะนะ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย และไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้ซึ่งมีปัญหาหนี้ในกลุ่มไหนก็ตาม คุณเองจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งบัญชี หากคุณมีหลายบัญชีให้คุณเลือกมาเลยเฉพาะบางบัญชี แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนี้ ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย อยากจะปิดจบหนี้สินที่มันเรื้อรังยืดเยื้อมานาน คุณก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ลิงก์นี้จะพาคุณไปยังหน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ให้คุณดูรายละเอียดมาตรการต่างๆ กับแหล่งเงินที่คุณต้องการจะปิดหนี้เรื้อรังได้เลย หรือจะโทรสอบถามกับเจ้าหนี้ของคุณโดยตรงเลยก็ได้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ